การขโมยลงได้ครั้งหนึ่งมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งมันเรียกความมั่นใจของนักบินหลักการบินคือก่อนขึ้น
ครับ เหมือน ครับ
checklist แล้ว
ศัพท์ของพี่ทศก็คือ
มาตรงๆก็ลงได้
ขอให้ตรงรันเวย์อย่างเดียว
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับพี่ทศสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทอม สวัสดีครับ
ครับ ผมทอมนะฮะจาก INDY RC นะครับวันนี้มาบรรยากาศแบบชิลๆมาก
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ
ของที่สนามเนาะ
มุมสนามเราอีกมุมหนึ่งของสนาม
นะครับ ใช่ เป็นมุมของสนามเรา จริงๆ ถ้ามุมตรงนี้นั่งดู
โอ้ชิลมากมุมนี้
เป็นการนั่งดูเจที่
อย่างที่ผมบอกว่า VIP มาก
สวยมาก
VIP ด้วยแล้วมองเห็นทุกสัดส่วนเลย
ใช่ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาขอความรู้กับพี่ทศอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับคำแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ พี่ทศพอจะมี เทคนิคหรือเกร็ดเล็กๆให้กับมือใหม่ที่เริ่มบินเครื่องบินเจ็ตนะครับ
ครับผมส่วนเกร็ดเทคนิคอะไรแหละครับส่วนตัวผม
อืม
คือจะบอกก่อนว่า train แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
และส่วนคน train อย่าง pilot ที่คนสอน คนนักบินมือใหม่ก็จะไม่เหมือนกันเขาต้องมีรูปแบบ
ครับ
อาจจะเป็นของตัวเองแต่ส่วนของผมก็จะมีของผมเอง
ครับ ครับ
ก็คืออย่างเช่นพี่ทอมนะครับล่าสุดเลยครับก็คือตอนนี้พี่ทอมน่าจะประมาณ10
ครับ
flight
ได้
10 flight ได้10 flight ได้ก็ อย่างที่ผมบอกครับว่า sense แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนบินขึ้นไป sense ดี
ครับ
ทุกอย่างมันก็จะเร็วอย่างพี่ทอมเนี่ยยกตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับ
ครับ ครับ
ถือว่า sense ดีเพราะว่าตอนบินขึ้นไป
ครับ
วงจรระดับแรกวงจรดี
ครับ
ผมก็บอกแต่ว่าถ้าวงจรดีเลี้ยวเข้ารันเวย์ได้ทุกครั้ง
ครับ ครับ
ลงได้แน่นอนพี่ทอมเนี่ยน่าจะเป็น
ครับ
flight ที่2เลยลง landing เลย
ครับ โอ้โฮ
landing เลยผมให้ landing เลยเพราะว่าอันนี้ที่ไม่ใช่ว่าดูว่าไม่ปลอดภัยแล้วเพราะผมประเมินดูแล้วว่า
ครับ ครับ ครับ
โอเค2สภาพลมวันนั้น
ครับ
ดี
ลมนิ่งเลย
แสงดีทุกอย่างดี
ครับ
นักบินสามารถทาบได้
ครับ
ลงได้ลงลงไม่ได้ก็ go round แล้วก็เปลี่ยน control
ครับ
ก็เหมือนคล้ายๆจะพูดภาษาชาวบ้านคือขโมยลง
<laughs>
การขโมยลงได้ครั้งหนึ่งมันคือมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งมันเรียกความมั่นใจของนักบิน
ครับ เหมือน เหมือนมันปลดล็อกเนาะ
มันเรียกความมั่นใจมันเรียกความมั่นใจ
บางทีเรา กังวลอยู่อะไรเงี้ย
ใช่
แล้วปรากฏว่าเออลงเลย
นี่คือจิตวิทยาของผมอย่างหนึ่งแต่ flight นั้นผมจะไม่บอกว่าพี่ทอมลงเองนะไม่เชื่อถามพี่ทอมได้ผมไม่ได้บอกเลยนะว่าพี่ทอม
ไม่บอกครับไม่บอกเลยอยู่ดีๆก็บอกว่าอ่ะค่อยๆทาบสนาม
flight นี้จะลง ว่า พี่ทอม บินปกติไปบินปกติไปบินเข้าสนามได้ปุ๊บผมให้พี่ทอมกางล้อ
ครับ
แต่ flight แรกผมจะไม่ให้พี่ทอมเปิด
ครับ ครับ
flap
อืมใช่ๆทำไมครับทำไมต้องไม่ให้เปิด
ยังไม่ให้เปิด flap ให้กางล้ออย่างเดียว
Flap
เพราะว่าการเปิด
มันก็เร็วสิครับ
flap เนี่ย
อืม
ถ้านักบินที่ยังไม่ control กับเครื่องบินเจ็ตหรืออะไรอะ
ครับ ครับ
flap มันมีแรงยกก็จริงครับแต่ถ้าเราบางทีเราไปแตะดึง
ครับ
elevator ตกใจหรืออะไรมันทำให้
ครับ
เงิบลอยขึ้นไป
อ๋อคือโอกาสแบบว่าเรายังคุม
สูง
stick elevator ไม่ดี
ใช่ใช่
โอกาสมันลอยมีเลย
ใช่ถูกต้องผมเลยไม่ให้ลงด้วยการใช้
อ๋อ
flap เพราะหนึ่ง
อืม
เร็วไหมขึ้นบิน sport jet อย่างขึ้นบินเทรนเนอร์มันไม่ได้เร็วมากอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วมันไม่ใช้ flap ก็ลงได้
ครับ
ก็ flight แรกก็พี่ทอมว่าลงได้ปกติ
แต่ถือว่าเร็วมากเลยนะ <chuckles> หมายถึงว่าพอไม่ใช้แฟลปปั๊บ
เร็วไม่ใช่หมายถึงขึ้นบินเร็วนะหมายถึงว่าลงได้แค่ flight สองแต่เร็วไม่ถึงว่า อะไรนะ over
ใช่ครับใช่
และอย่างข้อดีครับสนามเรายาว
ยาวจริง
<laughs> เรียกความมั่นใจได้เยอะ
ใช่ใช่ใช่ก็ต่างกันจริงนะคือถ้าอย่าง duct fan อ่ะคือลงแล้วเนี่ยมันจะหนืดๆละ
ใช่
แต่ถ้าเจ็ตเนี่ยพอลงแตะพื้นเนี่ยจะไหลจะไหล
และอย่างที่อนันต์ได้เพราะเรามั่นใจว่าเครื่องบินเจ็ตมันมีเบรก
อ่าใช่ใช่
ถูกต้องไหมครับ
ใช่
<laughs> มันมีเบรก
โอ้แต่บางทีเบรกแหมเบรกบางยี่ห้อมันก็ล็อกไม่มันล็อกเลยอ่ะแล้วมันปัดอะฮะ
โอเค ก็ตามราคาครับตามราคา
ตามราคา
แล้วก็ไม่มีอะไรครับก็ดู sense แต่ละคนก็ประมาณนี้ครับบางคนก็อาจจะช้าบางคนก็อาจจะเร็วแต่ทุกคนทำได้แน่นอนผมคิดว่า
ครับ อืม อืม
ถ้ามีในแนวทางที่ดี ผมอยากให้ จะบอกคนที่บินนักบินใหม่ทุกครั้ง
ครับ
พื้นฐานของหลักการบินคือก่อนขึ้น
ครับ
checklist
ครับ
ตัว body
ตัว body นะครับต้องเช็ค
ระบบถ่านเช็คเต็มไหมเติมน้ำมันโอเคไหมระบบสายน้ำมันโอเคไหม
ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายเปิดสวิตช์เปิดวิทยุโยก
เปิดเฟซ
flight control checklist ตามขั้นตอน
ครับ ครับก็คือเราจะมีเช็คทีละขั้นทีละขั้น
แล้วก็ทำตาม ใช่แล้วก็
นะก่อนขึ้นบิน
ทำตามขั้นตอนแล้วก็
นะครับ
take off
อื
take off นี่ผมระดับแรกผมจะให้
ม ครับ
แท็กซี่บนรันเวย์ก่อนให้คุ้นเคยกับ
ครับ
rate ของล้อ
ล้อ
แล้วก็เพิ่มความเร็วเรื่อยๆ
ครับ
ด้วยการเกาะเส้นขาวบนเส้น
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ ขั้นตอน มันน่าจะเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดของการเล่น RC คือ take off
ครับ ก็ยากอยู่นะมัน
ผมว่าง่ายที่สุดนะผมว่า
สลับเซตมันเร็วนะพี่
landing ยากที่สุดนะทุกวันนี้ผมยังคิดว่าแต่ผม
<laughs> ครับ
land เองผมก็ยังคิดว่าทุกวันนี้ความตื่นเต้นหรือความอะดรีนาลีนคือ
ครับ
การ
landing
landing ทุกคน land ได้แต่ land ยังไงให้สวยให้นุ่มอันนั้นคือ
ครับ
ยาก
<laughs>
แล้วก็อย่างพี่ทอมผม
ครับ ครับ
รู้สึกว่า flight ที่2แล้วผมให้พี่ทอม take off เองแหละ
ใช่ใช่ใช่
พอ flight แรกผมไปทำการ first flight ของเครื่องบินขึ้นไป
ใช่ครับคือ
trim ขึ้นไปอะไร
flight แรกอะแค่จับข้างบน flight ที่สองคือ
จับให้ดูว่า
take off เลย
พี่ทอม rate โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะ rate แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
rate ผมก็ rate พี่ทอมดูแต่ละคนโอเคเสร็จปุ๊บ
อืม ครับ
flight 2 พี่ทอม
ครับ
take off
ครับ
flight พี่ทอม take off ปุ๊บรู้สึกว่า flight นั้นผมยัง landing ลงเอง
ใช่อยู่ใช่ใช่
แล้ว flight ที่3
ไว้สาม
เตี้ยคือเต็มระบบแล้วผมดูแล้วว่า sense พี่ทอมตอนบินบนฟ้าเนี่ย
ครับ
วงรอบที่บิน
ครับ
เราจะบินกันเหมือนลู่วิ่งในสนามบอล
ครับ
ผู้ชมนึกภาพลู่วิ่งนะครับมันจะเป็นเหมือนรูปไข่นิดๆตรงแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ตรงแล้วอย่างเงี้ย
ครับ วงรีปะอ๋อเหมือนสนามบอล
ลู่วิ่งในสนามบอล
อ๋อใช่นะใช่
ลู่วิ่ง ให้บิน track ประมาณนั้น
เป็นวงจรนั้น
ผมเคยบอกพี่ทอมว่า
ครับ
พี่ทอมมันอาจจะเบื่อนะบินอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ผมว่าขึ้นไปเจ็ตไม่มีเบื่อแค่บินวงกลมก็ไม่เบื่อ
ใช่ครับ
เพราะว่าด้วยอะดรีนาลีนของเสียงเครื่องยนต์
มันก็ลุ้น ลุ้นทุกรอบอ่ะ
ด้วยอะดรีนาลีนของเสียงเครื่องยนต์
<laughs> ใช่
ด้วยราคาด้วยอะไร
ใช่
ผมว่าไม่น่าเบื่อแล้วก็ดูแล้วว่าพี่อย่างเคสพี่ทอมเนี่ยบินแล้วผมแล้วทุกครั้งว่าพี่ทอม
ครับ ครับ
ขากลับมาบินยังไงก็ได้ให้เข้ารันเวย์ให้ได้
อืมให้ตรงอย่างเดียว
ให้ตรงรันเวย์ให้ได้ให้เข้ารันเวย์ให้เข้าหัวรันเวย์รันเวย์ให้ได้
ใช่ครับ ศัพท์ของพี่ทศก็คือ
แล้ว มาตรงๆก็ลงได้
ขอให้ตรงรันเวย์อย่างเดียว <chuckles>
ถูกต้อง คือการที่มาตรงๆแล้วลงได้
ครับ อืม
ทำไมใช้ครับเพราะว่าถ้าเรามาตรงรันเวย์เราไม่ต้องคุมแกนปีกเราคุมแค่แกนหัวอย่างเดียวคอยรับให้แตะพื้น
ครับ อืม อืม
กับคุม speed แค่นั้นเอง
ครับ
เราจะไม่ต้องพะวงหลายอย่างแล้วครับผมแล้วก็วนๆจนผมก็ใช้ sense พี่ทอมเดี๋ยวรอบนี้ลองลด
ครับ
speed นะ
ครับ
ลองลด speed ลองทาบรันเวย์ลองลดทันรันเวย์ลองทันเหลือนาทีสุดท้ายครับผมพี่ทอมกลางล้อ
ครับ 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 ครับ
ผมก็หลอกล่อด้วยการที่ยังไม่เปิด
ใช่
flap พี่ทอมก็คิดว่ายังไม่ได้ลงผมว่าพี่ทอม
ครับ ใช่เหมือนแค่ให้ฝึกกลางล้อ
วนซ้ายอยู่วนทางขวาปุ๊บเริ่มเข้าวงจรซ้ายเริ่มลด
อืม
speed ลด speed ลด speed มาตรงๆผมเห็นมาตรงปุ๊บผมให้พี่ทอมตัดเสร็จผมว่าพี่ทอม
ครับ ได้
แตะพื้นค่อยๆหิ้วแตะพื้นจนสำเร็จพี่ทอมก็ยังงงว่าขึ้นไปบนลงไปอยู่กับพื้นแล้วเหรอ
ครับ ครับ ใช่ๆ คือพอลดคือมันตรงจริงอะแล้วพอลด speed อะมันก็ลงจริงๆนะ
ใช่มันก็แค่เงยยิ่งเป็น jet sport อย่างสมัยใหม่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ
เอาง่ายถ้าย้อยกันเหมือน Sportster
ครับ
แทบจะเหมือนเลย
ก็ค่อยๆมันใช้คำว่าร่อนนะครับ
ใช่ใช่ร่อนมาก
มันเครื่องบินเจ็ตจริงๆมันร่อนมาก
ร่อนมากครับ
เราขอให้ตรงสนามอย่างเดียว
ขออย่างเดียวแค่
อืม
ไม่ให้ล้อหน้าลงก่อนพอละ
อืมครับ
ยังไงก็สวย
ครับ
ก็สวยก็ไฟนั้นก็เหมือนกับ
นี่ก็ต้องเปิดล้อไว้ไหม
ก็เปิดนิดๆครับ
ครับ
ถ้าเป็น sport jet ถ้าเปิดมากเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นแล้วมันก็จะ stall ได้แต่ถ้าเป็นพวก
อาใช่
F16 เนี่ยเปิดได้หมด
ครับ
มันไม่ลอยแน่ flight ที่
อ๋อ ครับ
4 ให้พี่ทอม take off เอง
ครับ
บินเอง
บินเอง
แต่ผมแค่ยืนประคองภาคนิดๆว่า
ครับ
track ตรงเนี้ยเลี้ยวตรงนี้ตรงนี้คงจุดตรงนี้เลี้ยวนะจุดตรงนี้เลี้ยวนะ
ครับ ครับ
อะไรโอเคแล้วก็ลงเอง
ครับ
flight ที่ 4ก็ยังไม่มี flap แต่ flight ที่
ครับ
5 ผมก็เริ่มมาตรฐานขึ้นแล้ว
อืม ครับ
พี่ทอมบินไป
ครับ
ถ้าพี่ทอมบินไม่ดีผมจะบอกแต่ถ้าผมไม่พูดอะไรแสดงว่า
อืม ครับ ครับ
บินดีอยู่
ปกติผ่าน <laughs> ครับ
ผมก็แทบจะยืนอยู่ข้างหลังแล้ว แค่ก็ยืนข้างหลังก็อาจจะมีตอน landing แค่คุม speed ให้หน่อย
ครับ
คือบอก speed ให้นิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่ๆเพราะบางทีมันอยู่ไกลอะเราไม่รู้ว่าเครื่องบินมันมาเร็วหรือมาช้า
ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยแหละขั้นตอนที่ยากที่สุด
คือประสบการณ์อย่างของผมมือใหม่จะไม่รู้ตรงนี้
คือ เราบินบนฟ้าน่ะ
ครับ
speed เรายังไงมันก็มันลอยอยู่แล้วมันบินได้อยู่แล้วแต่
ครับ
speed landing มันจากเร็ววันท้าเนี่ย
ใช่ๆ
การอ่าน speed ที่มีส่วนสำคัญเยอะมาก
ครับ
อ่านดียังไงก็ลงสวยถ้าอ่านไม่ดีนี่ก็
ครับ เลย
ไม่เร็วก็ช้าไปแค่นั้นเองครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็อ่านให้ปุ๊บอ่านให้ปุ๊บก็เริ่มดีขึ้นจนมาวันนี้พี่ทอมบิน3
อืม ครับ
flight
ครับ
ผมแทบไม่ได้ต้องอ่าน speed เลย
อืม
พี่ทอมจัดการเองแถมผมต้องมาถ่ายรูปให้พี่ทอมอีก
<laughs>
flight ก่อนหน้านี้
โอ้
เริ่มมีลม cross
เริ่มมีลม
ตอนเราเริ่มใช้จากที่พี่ทอมเคยใช้ stick คันเร่ง
ใช่ ครับ ครับ
ค้างต้องเริ่มมีเทคนิคแล้ว
มัน
ตอนเริ่มเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าเลี้ยวซ้ายเข้าหารันเวย์
ใช่
ลมส่งตูด
เริ่ม มันเริ่มย้วย
ตอนแรกพี่ทอมบอกว่าเลี้ยวไม่เข้า
<chuckles> ใช่ครับ
มันเริ่มบาน
ครับ
ผมแล้วบอกรอบต่อไปพี่ทอมเราลด speed ลงมาเลี้ยวง่ายขึ้น
อืม ครับ
เราลด speed ตรงปุ๊บเราก็ค่อยเติม
ครับ
มันคือทิปนิดนิดหน่อยๆครับ
เราได้ทิปแล้ว
มาข้างหลัง
ถ้ามีลมส่งตูดนะฮะอันนี้ถ้านักบินภาษานักบินจะรู้ลมส่งตูดคืออะไรคือถ้ามีลมดันตูดมาเนี่ยให้เราเบา
เวลาเลี้ยว
stick เบาคันเร่ง
แต่ไม่ต้องเบาเยอะนะไม่ต้องเบาสุดเอาเบาแค่
ครับ <chuckles> เบาเดี๋ยวมันต่ำ
ให้ลดได้หน่อยนึง
ครับลดคันเร่งลงมานะครับแล้วก็ เลี้ยวเข้าลายครับ
แล้วก็เลี้ยว จริงๆอ่ะไม่ลดก็ได้แต่เราต้องดึงเยอะแต่ดึงเยอะบางทีมันก็อาจจะไม่สวยของมุมปีก
ดึง ใช่มันก็จะฟุบเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่ถ้าเราอยากเลี้ยวสวยๆแล้วก็ลด power หน่อยนึง
ครับ ครับ
คือมันเป็นขับหลังถ้าบางคนบอกว่าอ้าวผมเล่นใบพัดอยู่ทำไมผมไม่เห็นต้องลดก็เลี้ยวได้คือใบพัดมันเป็นเหมือนรถขับหน้า
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ลมอยู่ข้างหน้ามันจุงขึ้นบินเราแต่เนี่ยมันเป็นเจ็ตมันดันตูด
ครับ ครับ อืม
มันดันข้างหลัง มันจะเกิดการโอเวอร์ได้
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วด้วยของความไวด้วยแล้วก็ความ
ใช่ถูกต้อง
ไหลด้วย
ถูกต้องครับผม
มันไหลเร็วมาก
ถึงรอบหนึ่งจะฟ้างกว่าดักแฟนแต่ไวเท่ากับดักแฟนแล้วเดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบเพราะว่าขึ้นเป็นเจ็ตเดินทางเร็วครับ
ครับ ครับ <chuckles> เดี๋ยวไว้คอยติดตามชมนะครับผมใน
ใช่
EP ต่อไป นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอไปก่อนนะครับอย่าลืมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะฝากกด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ